สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับน้องภูผา ลูกของพังแม่ด้วนนะครับ ตัวนี้ซ่าไม่ซ่า โซดาเรียกพี่นะครับ ดูกันชัดๆนะครับ พฤติกรรมแบบนี้ก็ถือว่า ผิดปกตินะครับ เรามักจะเห็นช้างในลักษณะที่อยู่กันแบบเรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้ดูครับ สงสัยจะลากไม้เรียวมาตีช่างภาพฮะ ช่างภาพมากวนใจนะครับ อาการก็ประมาณนี้นะครับ นี่ดูนะครับ ยิ่งถ้ามีรถลาวิ่งผ่านไปมาก็จะทำท่าวิ่งใส่ทีเดียวนะครับ ถือว่าซ่าจริงๆ ตอนที่เราถ่ายตอนนี้แม่ด้วนแยกตัวออกไปตกลูกนะครับ ภูผาอาจจะคิดถึงแม่ ก็เลยมาหัววัดหัวเบี่ยงอยู่ตัวเดียวแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามนำเสนอ แนะนำช้างตัวอื่นๆต่อไปนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ